พูดดิมึงอะ
ครับ นี่ครัวลุงกาก305ครับ นี่เราทำอะไรกินครับ
ตอนนี้เราจะทำ คลิปหายอะไรไม่รู้ครับ
มาเลยนะครับ นี่ เหลือเดทครับ มี เหลือๆก็ ข้าวสาร มาม่า ซองหนึ่งแล้วก็ ไมโลครับ วันนี้เราจะทำ
วันนี้วันศุกร์ครับกับข้าวทั้งหมดถังทั้งหมดครับ
ข้าวต้มมาม่าไมโล อะไรครับ ข้าวต้มครับไม่ต้องสาวน้ำ ยำมาม่าไป ทุบ ไปทุบ นี่ครับเราเป็นเด็กคอมนะครับ นี่ ละเอียด
สุดตีนเมาพัง
เมาอะไรครับเมาไอสัตว์ นี่ครับไอสัตว์ ฝรั่งอ่านไอซุดเราอ่านไอสัตว์ ทุบเข้าไป อันนี้ไม่เลียนแบบอะไรครับ ใส่เข้าไป ลงเข้าไป อร่อยครับ เครื่องปรุง ฟองใน4-5ก็ใส่เข้าไป ปรุงอะไรทั้งนั้นตักข้าวไว้ตรงนี้ ไมโลไว้ที่หลัง น้ำมัน ขายหน้ากูบ้างก็ได้
มันไว้ที่หลังก็ได้นะ
เฮ้ยน้ำมันใส่เลย
อ๋อไง
ตีครับครัวนี่ก็ใช้มีดใช้ปากแม่งเลย ใส่เข้าไป ทีนี้ อะไรช้อน ไม่มี
มือกวน
ช้อนไม่มีถังขยะไม่มีทิ้งแม่งเนี่ยหน้าคอมเนี่ยยำดู ทำให้ รักษา คุณอะไรอะ สารอาหารในข้าวได้ครับน้ำมัน อันนี้ใส่น้ำครับ น้ำหมดครับ อ๋อยังมี น่ากินทีเดียวอ่ะ สุดยอดอ่ะ
เหมือนที่เบื่อหนูตามกลางนาเลยนะ
น้ำนะครับ ประมาณไหนครับเชฟ
ใส่แล้วแต่มึงจะใส่
ไป
อีก พอ
และ นี่ฮะจะเห็นความแตกต่างนะครับข้าวจะจมนะฮะ ข้าวมันจะจมมาม่ามันจะลอยขึ้นมา แล้วเวลาหุงสุก มันจะแยกกันข้าวมันอยู่ข้างล่าง นี่ครับ ประมาณนี้ ปลายนิ้วจะหลด ถึงข้าว ขอบน้ำอยู่ประมาณข้อมือ โอเคได้
เช็ดก่อนดิ
ไม่ต้องเช็ดมันไม่เลอะ
เช็ดเดี๋ยวไฟมันนั่น
นี่ เนี่ยเช็ดก็ผ้ามึงเนี่ยนี่ ตัวมาเช็ดหน้ามึงเนี่ย ไม่ต้องกลัวหน้าเราเหี้ยอยู่แล้ว ปัง อย่างนี้เลย รู้จักอาจจะคนอาจจะไม่รู้จัก ในเมืองเรียกอะไรครับ
ส้มแผ่น
โอ้ มันสวยเลยใช่ไหม ฝา อยู่ไหน
ห้องน้ำ
ฝากล้องมันไม่เป็นมันไม่ค่อยตามพิธีกรเลยที่ผ่าน เอ๊ะ ปั๊บ
เสียบปลั๊กครับเราต้องเลือก รูลายรูนิวตันครับ
รัวอีก สัตว์ปักเต็ม อย่างเงี้ย ค่าไฟเดี๋ยวนี้แม่งมันพันแน่นอนอะ ค่าไฟแม่ง ยูนิตละ6 บาทอะ กดครับ
แดงทิพหาย
รอครับ ถูกแล้วครับ นะ ไง เดือดปุ๊บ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  เอาปัก เปิดไฟสัตว์ เลย นี่เรามาจัดใส่จานนะครับ แกะรอมาเลยไมโลนี่ไมโล มีอะไรแดกเข้าไป นี่ หายระเบียงก็เยอะอยู่หรอกวันจันทร์น่ะ วันพฤหัสนั่นเอง วัด รอ นี่เราจะมาจัดใส่จานกันนะครับ ร้อน นี่ อย่างนี้อย่างนี้ เกี่ยอะไรเนี่ย เหลือเลยนะ ปาก ใกล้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  นี่ใกล้ใกล้นี่สี มาม่ามันจะ เป็นเนื้อสีเดียวกับนี่เลยกล้องอาจจะไม่ชัดนี่เนี่ยเส้นมาม่าเนี่ยไม่ได้หลอกไม่ได้หลอก เส้นมาม่าเนี่ย ตักมา นี่ โบ โบ ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง โบ กินแดกกันสองคนแม่งหมดหม้อ มาแม่ง 2-3 อาทิตย์แม่งน้ำหนักแม่งขึ้นเลย 4-5 โลอ่ะ อ๋อนี่ กูถามกูนะมึง แดกเองไม่กันตักแดกเอง ปึ๊บ นี่เลยของเด็ด ไมโลกับข้าวบางคนมันอาจจะไม่ค่อยแดกติดสัตว์ นี่ ทำเป็นงี้ให้มันไหลดีๆ กระเตาะกระเตาะบางส่วนเรียกกระเตาะกระเตาะออก นะ ออกมา ไม่ค่อยสวยเลยว่ะ กับข้าวเราออกจากโทนน้ำตาลนะครับ จะมีอะไรมาเขียวๆมามันก็สวยอย่างเนี้ย แค่นี้พอ อะไรครับนี่เด็ด ของเด็ดของเด็ด ส้มแผ่น มันส่วนเด็ดส้มแผ่น ส้มแผ่นส้มแผ่น คนอาจจะยังไม่รู้ว่ามันทำมาจากอะไร ทำมาจากมะม่วงนะครับ มะม่วงเคี่ยว เคี่ยวกระทะ ยายทำเนี่ย ใส่ปิ้ง
ใช่อันนี้ก็ไม่ใช่อันนี้
นี่ มันจะเป็นแผ่นๆนี้ เป็น เมื่อเอากวนเสร็จก็จะมาตากใส่แผ่นพลาสติกเนี่ยใส่ นี่ก่อน แกะ ลำบากตรงกูแกะเนี่ย ไหน มันจะเละหมดแล้วว่ะ แกะไงวะ โอ้โหค่อยเป็นแผ่นเลยว่ะ บากแท้ เนี่ยติดนิ้ว หรือว่าไม่เอาดีวะ เนี่ย ไม่ค่อยเป็นแผ่นเลยว่ะอย่างเงี้ย
ไม่ต้องแล้ว
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว แล้วนี่
มันเป็นธรรมชาติ
นี่ แน่ใจนะใช่ของกิน นี่เอาแค่นี้ นี่เราก็ทำให้สวยงาม มันจะสวยป่ะนะ ร้อน โหแม่งเหี้ยจริง ครับ ครับปึ๊บใส่ไมโล นี่ แล้วก็ม้วน ไม่ดีเลยว่ะ ครัวใหม่พอครัวมือใหม่ นะ ได้ ทาง เมนูกับข้าวเราโทนน้ำตาล เนี่ยเขาเรียกกากจริงๆไม่มีอะไรเลยมั่วไป ฟองเสียงครับวันนี้แหละ เนียม มันโคตรไปกันได้อะ เห็นไหมครับ ข้าวต้มไมโล ข้าวต้มไมโล ส้มเห็นข้าวต้มไมโลส้มเห็น